วันนี้ผมอยู่กับ Mercedes-Benz เอส สองแปดศูนย์ คันนี้เป็นตัวถังยาวนะฮะ เปลี่ยนโช้คถุงลม สี่ ตัว เปลี่ยนระบบช่วงล่างใหม่ทั้งหมด ยางใหม่ สี่ เส้น ถ้าใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ กลับมาชมกันต่อนะฮะ กับคันนี้ เอส สองแปดศูนย์ ตัวถังยาวนะฮะ สภาพนี้ต้องบอกว่าใหม่กิ๊บเลยนะครับ คันนี้ผมเพิ่งไปเคลือบแก้วเซรามิกมานะครับ แล้วก็เก็บสีตรงกันชนหน้านะฮะ ที่มันมีริ้วรอยสะเก็ดหิน ผมเก็บให้หมดแล้วนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าสภาพนี่นางฟ้าเลยนะครับ สภาพนี่หายากมากเลยนะฮะผมตีให้โดยรวมเลย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โช้คใหม่ สี่ ตัว ช่วงล่างใหม่ ยางใหม่ สี่ เส้น คันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถของท่านเจ้าสัวนะครับ ออก คันนี้ออกศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นะครับ ประวัติเช็คศูนย์ได้นะครับ คันนี้ขับนิ่มกว่าคันเล็กไมล์ห้าหมื่นที่ผมขายไปอีกนะฮะขับนิ่มมากๆเลยนะภายในอย่างใหม่นะครับ เฉพาะจอนี่ก็ สองหมื่น แล้วนะครับ จอ เอ่อ ตัว Android นะฮะ Android สิบ นิ้ว มีกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ อ่า ตัวนี้ก็เป็นม่านข้าง เบาะข้างหลังปรับไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นจอของเบนซ์เลยนะครับ ประตูดูดนะครับคันนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท้ายไฟฟ้านะฮะ ตัวเฟคลิฟต์แล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ก็ท่านไปติดจอมานะฮะ <coughs> สวยงามมากๆเลยคันนี้ เปิดท้ายด้วยรีโมทนะครับ ปิดก็อัตโนมัตินะฮะ เป็นก่อนไฟฟ้าแล้ว เป็นท้ายไฟฟ้าแล้วนะฮะ นะ อันนี้ก็เพิ่งไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์มาให้นะครับ เปลี่ยนโช้คค้ำฝากระโปรงหน้าหลังนะฮะ ยางอะไหล่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ ซีลเฟิร์มแม่แรงอยู่ครบหมดนะฮะ พ็อกเก็ตซีอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นท้ายไฟฟ้านะฮะ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ยางบิสโตนนะฮะ สวยงามมากครับคันนี้ เคลือบแก้วเซรามิกให้ด้วย ไปชมเสียงเครื่องกันนะฮะ คันนี้เครื่องเงียบมากๆเลยนะครับ เครื่องเงียบขับนิ่มนะครับ ช่วงล่างแน่นมากเลย ขับนิ่มมากๆเลย ห้องเครื่องใสกิ๊กเลยนะครับ รถเดิมนะครับ ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยติดแก๊สล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะ ประวัติเล่มเดิมหมดนะฮะ เช็คศูนย์ได้เลยนะครับ เครื่องเงียบมากๆเลย โช้คหน้าก็เปลี่ยนให้แล้วนะครับ โช้คฝาค้ำฝากระโปรงหน้านะฮะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับคันนี้ อันนี้เป็นป้ายทะเบียนประมูลนะฮะ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนมานะฮะ เพิ่งเปลี่ยนป้าย อันนี้ก็เป็นกล้องหน้านะฮะ กล้องหน้าอย่างดีเลยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังนะฮะ กล้องหลัง อย่างชัดเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ผมไปเปลี่ยนอะไรมาให้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะทำสคริปต์ให้ดูนะครับ มีโช้คหน้าโช้คหลังนะฮะ มีมีโช้คเอ่อโช้คค้ำฝากระโปรงนะฮะทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะฮะ จะโช้คนี้เปลี่ยนมาใหม่อยู่แล้วนะครับทั้งสี่ด้านนะฮะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เราใช้สังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ใส่กงใส่เกยคันนี้ เช็คประวัติศูนย์ได้นะฮะอันนี้วันนี้เราก็มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะฮะสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ใส่กรองอากาศนะฮะ กรองเอ่อน้ำมันเกียร์อันนี้น้ำมันเกียร์นะฮะ อันนี้ก็กรองเกียร์นะครับกรองเกียร์เปลี่ยนทิ้งหมดนะฮะ ท่านเปลี่ยนมาแล้วแต่เราเปลี่ยนทิ้งหมดอันนี้ก็เป็นโช้คค้ำฝากระโปรงหน้านะฮะฝากระโปรงหลังเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ นะฮะตัวนี้เดี๋ยวดึงออกให้หมดเลยนะครับมันค้ำไม่ค่อยอยู่แล้วฮะ ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ โช้คอันนี้โช้คคู่หลังนะฮะเปลี่ยนใหม่นะฮะ โช้คคู่หลังเปลี่ยนใหม่เลยนะฮะใหม่ๆกิ๊กๆเลย นี่นะฮะ โช้คใหม่เปลี่ยนได้เปลี่ยนมาได้ประมาณไม่เกินสองเดือนนะฮะไม่ถึงสองเดือน ทั้งคู่หลังเลยนะฮะนี่เปลี่ยนคู่หลัง นี่อันนี้คือใหม่ๆของใหม่เลยนะครับเนี่ย นี่นะฮะของใหม่เลยอ่ะดูดูดูวันที่นะฮะเนี่ยเดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ โช้คใหม่ใช้งานยาวๆเลย นะฮะโช้คใหม่ ยางก็ปีสองพันยี่สิบเอ็ดทั้งสี่ล้อนะฮะของบิสโตนะฮะ ขับนิ่มมากๆเลยคันนี้ ระบบช่วงล่างเปลี่ยนทิ้งหมดนะครับตัวไหนไม่ดีนะฮะ อันนี้เป็นโช้คคู่หน้านะฮะโช้คคู่หน้ายางปีสองพันยี่สิบเอ็ด โช้คคู่หน้าก็โช้คใหม่นะฮะปีหกสี่นะครับ ใหม่ๆเลยนะครับตัวนี้ เปลี่ยนมาพร้อมๆกันนะฮะนี่ฮะ มันโดนมันโดนโคลนนะฮะมันก็ได้ดำแต่เปลี่ยนใหม่นะฮะ เนี่ยปีหกสี่เปลี่ยนมาปีหกสี่นะครับ เนี่ยพวกลูกหมากกันโคลงพวกลูกหมากพวกปีกนกบนปีกนกล่างนี่เปลี่ยนทิ้งหมดนะครับ ใช้ของดีเลยนะครับ คุ้มนะฮะเฉพาะเปลี่ยนอะไรมาก็ซื้อรถได้เป็นคันแล้วฮะรุ่นนี้ สองแสนกว่าบาทนะฮะซื้อได้เป็นคันเลยคันนี้ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่หมดนะครับอ่าดูได้เลยครับ เปลี่ยนทิ้งหมดแล้วฮะ โช้คตัวนี้ก็เป็นโช้คใหม่นะฮะโช้คใหม่ ปีหกสี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นโช้คใหม่ปีหกสามนะครับตัวนี้ อ่าเป็นตัวปีหกสามน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็ยังใสๆอยู่นะฮะเราเราเอ่อถ่ายออกมาก็เนี่ยยังใสๆอยู่แต่ไม่เป็นไรเปลี่ยนทิ้งหมดนะฮะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์สังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะตัวนี้เลย ปลอดภัยหายห่วงนะครับสวัสดีครับ